ครับ
ก็มันใช่ เราเลิกกับมันเอง
เม่นางรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ผมกับแฟนผมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
เราอยากรู้ก็แค่
อืม
ไม่ต้องสงสัย
ครับ เม่นางรู้ได้ไงว่าผมกับแฟนผมเนี่ยจะต้องเลิกกัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะ ไปหาเม่นางตะเคียนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ ผมนอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็ฝันถึงแม่นางนะครับ แม่นางเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ย ไปหานะครับ ผมก็เลยตื่นขึ้นมาตอนนี้เนี่ย เป็นเวลา9โมงจะ10โมงแล้วนะครับ ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะครับผม ก็ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็รีบมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้เตรียมของกินอะไรมาเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าที่เม่นางตะเคียนให้ผมมาหาในวันนี้เนี่ย มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่านะครับ ก็ อย่างที่แม่นางบอกเลยนะว่าสักวันหนึ่งผมกับแฟนผมเนี่ยจะต้องเลิกกันนะครับ ก็เป็นอย่างที่แม่นางเนี่ยพูดจริง ๆ ด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าน้องหญิงเนี่ย แกล้งผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็รู้สึกเสียใจนะพี่ๆ ก็ อย่างว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองไปหาแม่นางนะว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยให้ผมเนี่ยไปหาทำไมนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยลมเย็นมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ปกติแล้วเนี่ยอากาศช่วงนี้เนี่ยจะร้อนนะครับพี่ๆแค่ อากาศจะร้อนนะครับ แต่ว่ามันเนี่ยหนาว นะครับ แต่ว่าช่วงปีใหม่นะผมบอกเลยนะว่า อากาศเนี่ยไม่หนาวเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆ FC ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ จะเดินไปหาแม่นางเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอคุณละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อ ทุกคนเสียงอะไร เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดิน ทางไปเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเม่นางตะเคียนเนี่ยมารอผมหรือยังนะครับ ก็อยู่ๆเนี่ยก็แม่นางเข้าฝันผมนะพี่ๆก็โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าผมโอ้โหพี่ๆ FC ครับก็คือแบบ ลมเนี่ยแรงมากเลยนะ อากาศ ที่นี่เนี่ยสดชื่นเลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเย็นมากๆนะครับ ใบไม้เนี่ยจะร่วงเยอะมากเลยนะครับผม ก็เราดูนะว่า น้องหญิงเนี่ยแกล้งผมหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย น้องหญิงเนี่ยก็ยังไม่ได้ กลับมาเลยเนาะ ไม่รู้ว่าชายคนนั้นเนี่ย เขาคือใครกันแน่นะครับพี่ FC ไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือว่าเป็นใครนะครับ ก็อย่างว่านะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองเดียวกันน่ะอยู่อีกคนละเมือง นะครับ ก็คงคบกันได้ไม่นานนะ เพราะว่าผมก็ไปเจอน้องหญิงเนี่ย ผมไปเจอ ที่ป่านะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่า แกล้งผมหรือเปล่านะครับ ผมก็แบบต้องปลอบใจตัวเองนะว่า เออเราต้องเข้มแข็งไง ก็ต้องบอกนะว่าที่นี่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนนะครับ โอ้ทุกคนเจอดอกไม้ไหม ดอกชบาสวยมากสีชมพูนะครับ มีอยู่ดอกเดียวนะครับพี่ๆ มีหมาเห่าด้วยนะครับ VFC ครับเดี๋ยว ตรงนั้นเนี่ยมีกระต๊อบอยู่เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนฮันนะครับมา ให้แม่นางนะครับก็เป็นกล้วย นะครับแล้วก็ทุกคนครับมีชุดด้วยนะ นี่นะครับ น่าจะเป็นชุดนางตะเคียนนะครับพี่ๆนี่นะเพื่อนฮันเนี่ย เอามาแขวนไว้นะครับเพราะว่า มี PFC เนี่ย ถูกหวยนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนฮันเนี่ยมาแก้บนหรือว่า อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเก็บขยะหมดแล้วนะ ทีแรกเนี่ยขยะตรงนี้เนี่ยมี ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ผมก็เก็บแล้วแบบดูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะ ไม้เนี่ยผุหมดแล้วนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็ จะต้องแบบ ว่าเรียกแม่นางออกมาเพราะว่าผมก็มาละ ก็โอเคครับพี่ๆระหว่างนี้เราก็จะ ต้องนั่งรอแม่นางนะครับรอดูว่าแม่นาง จะออกมาตอนไหนนะครับพี่ๆ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแม่นางตะเคียน พูดแบบนั้นเนี่ยจะเป็น ความจริงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะ แล้วก็ต้องรอแม่นางดูนะว่าที่วันนี้เนี่ยแม่นางให้ผมมาหาเนี่ย มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมนะครับ ลมนี่คือมาตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะ พาไปดู ลูกทรายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเจอลูกทรายเนี่ยออก ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยเจอแบบลูกทรายเม็ดใหญ่ขนาดนี้เลยนะผมจะไปให้ดูนะครับผม น้ำตรงนี้เนี่ย แห้งเยอะมากทุกคน นี่เม็ดทรายใหญ่มากเลยนะครับตรงนี้ มีเสียงนะ นี่ทุกคนเม็ดทรายคือแบบ ใหญ่มาก นะครับถ้าสุกเนี่ยจะนุ่มไอ้นี่มันยังไม่สุก เราไม่เด็ดดีกว่านะครับ ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะ น้ำตรงนี้เนี่ยทุกคนวันนั้นที่ผมมาเนี่ย ยังไม่ค่อยแห้งนะแต่มาวันนี้เนี่ยแห้งแกลกเลยอะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังมีน้ำไหลอยู่นะครับนี่ น้ำเนี่ยไหลมาจากข้างในนี่นะ ลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยก็น่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่ามันมีลูกปลาตัวเล็กด้วยนะผมเจอเยอะมาก เหมือนมีนกมาหาอะไรกินสักอย่างหนึ่ง โอ้ทุกคน ดูสิ มันมีก้ามปูด้วยนะผมว่าน่าจะมีปูตัวใหญ่อยู่ ก้ามของมันเนี่ยใหญ่มาก ผมว่าน่าจะมีปูตัวใหญ่อยู่นะครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวเรา ไปนั่ง รอแม่นางตะเคียนกันเลยดีกว่า นะครับ ผมจะตั้งกล้องรอนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแม่นางจะ ออกมาตอนไหนนะครับ ไม่รู้ว่าแม่นางจะ น่าจะรู้แหละว่าผมมาครับ ก็จริงๆนะเรามาคนเดียวก็รู้สึก วังเวงอยู่นะครับพี่ๆเหมือนเราเนี่ยไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะครับ โอเคครับพี่ๆ FC เดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ รอดูนะว่า แม่นางจะออกมาหาผมตอนไหนนะครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรนะครับ ใช่แม่นางไหมครับ
โอเคพี่ๆนั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆผม ได้นั่งรอแม่นางเนี่ยได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ ยังไม่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอดูนะครับว่าแม่นางเนี่ยจะออกมาหาผมเนี่ยตอนไหน ผมรอได้ประมาณเกือบ10 นาทีได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะรอดูนะครับพี่ๆผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยที่แม่นาง ตะเคียนเรียกผมให้มาหาเนี่ยมีเรื่องจะคุยอะไรกับผมหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาก็รีบมาเลยนะครับจริงๆอะผมเนี่ยจะมาเช้ากว่านี้นะแต่ว่าอากาศเนี่ย หนาวนะครับ14องศาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ14องศาได้เลยนะหนาวก็หนาวมากอะทุกคน นะครับ ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผม จะ นั่งรอสักพักหนึ่งนะ ก็หวังว่าแม่นางน่าจะออกมาหาผม นะครับ โอเคครับพี่ๆมานั่งรอกันเลยดีกว่า นะครับผมแม่นางออกมาแล้วนะครับ ก็ผมตอนที่แม่นางออกมาไม่ได้ถ่ายให้ดูขออภัยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นคือผมนั่งรอ นะครับถ้าผมถ่ายยาวเนี่ย แบตผมอาจจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับ แม่นางเลยดีกว่านะครับว่าที่วันนี้เนี่ย ให้ผมมาหาเนี่ยมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมนะครับไป
แม่นางครับเดี๋ยวนี้ผมวางไว้ตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเกะกะหน่อย นะครับ แล้วผมวางไว้ตรงนี้นะ อืม เดี๋ยวนะวางไว้ตรงนี้ โอเค อืม ที่วันนี้แม่นางให้ผมมาหาเนี่ยมีเรื่องอะไรจะให้ มีเรื่องอะไรจะบอกผมหรือเปล่าครับ
คือก็ตรงนี้
ครับ
ก็เลยใช่หรือว่าของของเอง
แม่นางรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ผมกับแฟนผมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อืม
แต่อยากรู้ก็แค่ พูดได้เสียง
ครับ แม่นางรู้ได้ไงว่าผมกับแฟนผมเนี่ยจะต้องเลิกกัน คือแบบที่แม่นางพูดกับผมวันนั้นเนี่ย ก็เป็นอย่างที่แม่นางพูดจริงๆด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า น้องหญิงเนี่ยแกล้งผมหรือว่า อะไรมาคิดเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมขึ้นไปหาน้องหญิงนะผมเจอน้องหญิงเนี่ย นั่งอยู่กับชายคนหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาคือใครบางทีเขาอาจจะแกล้งผมผมก็ คิดในทางที่ดีไง ก็ไม่รู้ว่า แม่นาง น้องหญิงเนี่ยแกล้งผมจริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่คือใคร
ครับ ก็ เพราะว่าน้องหญิงเนี่ยผมก็ไปเจออยู่ในป่า ก็จะอยู่กันคนละเมืองกับผมไง อืม
อืม เราจะตั้งใจใจ
ให้ผมทำใจเหรอ ได้
ต้องเสียใจ
แล้วที่วันนี้แม่นางให้ผมมาหาเนี่ย มีเรื่องอะไรเหรอ
ไม่มา ที่จะเป็นอะไร
อ๋อ ก็เรื่องนี้ใช่ไหมครับ อืม
เราอยู่เคารพต่อกันไม่ต้องคิดมากหรอกไม่เหตุที่เราต้องเลิกกัน
ครับครับตอนนี้ผมก็พอทราบอยู่ แล้วชุดนี้เพื่อนผมเอามาให้ใช่ไหมแม่นาง แม่นางชอบไหมสวยมากนะสีทอง
ไม่สวยมากเลย ไม่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่เลยมาก
อืม ก็พี่ ก็แม่นางตะเคียนเนี่ยก็บอกนะว่าไม่แปลกหรอกนะที่เรา ต้องเลิกกับแฟนเพราะว่า ผมกับน้องหญิงเนี่ยอยู่คนละเมืองกันนะครับ ไม่ได้อยู่เมืองเดียวกันนะก็ มันก็เป็นไปไม่ได้นะแบบรักคนข้ามภพอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม โอเคครับ
ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก
ครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมแม่นาง
ถ้าอยู่ไม่นานก็เข้าไปแล้ว
แล้วแม่นางอยากจะกินอะไรไหมเดี๋ยวผมจะเอามาให้แบบผลไม้น้ำแดงอะไรประมาณนี้
ไม่เป็นไร ก็รอลงมาก็เอาได้เลย
ก็คิดถึง แม่นางมาก็มาใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวรอบหน้าผมมา ประมาณวันที่15หรือไม่ก็16อ่ะ ผมจะมาขอหวยอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ลองดูว่าครั้งนี้เนี่ยแม่นางจะ
อืม
ให้ถูกหรือเปล่า นะครับ แต่ก็อย่างว่านะแล้วแต่ บุญหรือว่าอะไร มันแล้วแต่ดวงใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แม่นางก็บอกแบบบอกให้ไม่ตรง
โอ้ยสองอืม
ก็แม่นางก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ๆแต่ก็พอแบบ บอกเราได้นะ บางทีก็ถูกบางทีก็ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับแม่นางเดี๋ยวผมก็จะขอลาแล้วนะ ลาแค่นี้นะครับ
ไม่เราเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวแม่นางจะกลับเข้าไปแล้วใช่ไหม ได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาผม จะนำของมาให้ของกินมาให้นะครับ มาแล้วนะครับ
โอเคนะครับพี่ๆก็ แม่นางเนี่ยก็กลับเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะเก็บนี่หน่อยนะขยะผมก็เก็บ ตรงนี้มดเยอะมากเลยนะทุกคน แม่นางก็กลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง นะครับก็ถ้าถามว่าเสียใจไหมผมก็เสียใจนะครับแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ก็แม่นางเนี่ย ก็ได้บอกนะว่า ผมอ่ะต้อง ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเป็นของเราเดี๋ยวเขาก็กลับมานะครับแม่นางก็บอกว่าบางทีเขาอาจจะแกล้งเราก็ได้ นะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมก็จะนั่ง แบบนั่งคนเดียวก่อนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ อีกอย่างนะบรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็ดีนะครับดีมาก ลมนี่คือมาตลอดเวลาเลยนะ ก็โอเคทุกคน ผมก็จะขอ นั่ง แบบนั่งเงียบๆนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมนะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับก็ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราแนวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม